อดีตเจ้าคุณปู่ นี่ปัจจุบัน กลายเป็นไอ้หนุ่มเดก้าครับ นี่แหละเดก้าสไตล์เมืองชลของแท้แน่นอน กระบะก็ยังเป็นกระบะของหน้ายาวอยู่ เนี่ยสังเกตตรงนี้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาท่านมาชมเดก้ารอๆครับผม กับงานอ้อยนะครับ หล่อจัดคันนี้ ร่างเดิมคือจัมโบ้นะครับ ร่างเดิมคืออีซูซุจัมโบ้แล้วก็วางหัววางเครื่องวางช่วงล่างใหม่นะ สุดยอดจริงครับคันนี้ หล่อมากแล้วก็อีกคันนึงครับที่ว่ากำลังจะต่อคันนี้ก็คือเป็น หน้ายาวครับ เป็นอีซูซุ หน้ายาว พี ดับเบิลยู นะครับ หน้ายาวเอามาทำ วางหัวเดก้าแล้วก็วางเครื่องใหม่ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หก เอช จี ปั๊มสายครับ น่าจะเป็น หก เอช จี สองร้อยสามสิบแรง แล้วก็เป็นเกียร์อีตันนะครับ อีตันคูลเลอร์ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างของสองร้อยครับ จัมโบ้สองร้อย ช่วงล่างไอโบ ก็อันนี้อ้อยหน้างานเดียวกับ อ่าล็อกกี้พี่โกนะครับ คันนี้ก็ต่อคิวล็อกกี้พี่โกคันเมื่อกี้นะ ซึ่งวันนี้ก็อ้อยก็แปลงยาวมากครับ โอ้ยสุดลูกหูลูกตา โอ้อย่างนี้ก็ไวขึ้นพอสมควรเลย คันนี้ป้ายเมืองชลครับ นี่แหละเดก้าสไตล์เมืองชลของแท้แน่นอน หัวสีขาวครับ แล้วก็ชุดแต่งโครเมียมเงาเงา สไตล์ชลบุรี โอ้โห รถตัดเจอร่องกลางครับ ฝุ่นท่วมเลย โอ้ ฝุ่นท่วมฮะจังหวะนี้ เจอร่องกลางครับ โอ้ดูความรอกัน ประตูนอกทุกคนหัวนอก ครอบแคบบังตรงบังตอ โอ้โหครอบชิ้นบนก็มี ไม่ธรรมดานะ ธรรมดาคันนี้นะ โอ้โหเอาเรื่องเลย ช่วงล่าง อ่าจัมโบ้นะครับ หัวเพาก็ประมาณนี้ เพาจัมโบ้แต่ว่า แท่นเพาโบกี้ของอีซูซุนะ แต่ว่าแท่นเพาโบกี้ของฮิโน่นะทุกคน นี่ อ่ะ เจอต้นไม้ครับ เจอต้นไม้ทำไงเอ่ย อ้าวถอย อ้าวโหนี่ครับขากระจกเลด ครอบกระจก อือหือสวยจัดเลยครับ นี่แหละฮะสไตล์การตกแต่ง เดก้าสไตล์ชลบุรีครับผม ล้อหน้ามีเนียม เครื่อง หก เอช อี นะครับ หก เอช อี ประมาณ สองร้อยสามสิบ แรงถึง สองร้อยหกสิบ แรง เป็นเครื่องโบอินเตอร์ กระเช้าหม้อลมนี่ ของ ยู ดี ไหมเนี่ย ยู ดี หรือว่าอีซูซุตรงนี้ หม้อลมสองลูกยาวนะครับ โอ้ แล้วก็กระบะอลูมิเนียมทรงชลบุรีครับ กระบะอูเจียมนะฮะกระบะอูเจียมเจริญบางแสนชลบุรี โอ้นี่แหละฮะสไตล์เมืองชลของแท้ หล่อมากหล่อมากคันนี้ โอ้โหอย่างชอบเลย ล้อหน้ามีเนียม ยาง ยาง สิบเอ็ด อาร์ โอ้หล่อจัดครับ วันนี้ก็มาคู่กับรถตัดจอห์นเดียนะครับ ซี เอช ห้าเจ็ดศูนย์ โอ้โห ช่วงล่างจัมโบ้นะ แน่นอนมากครับผมจัมโบ้เห็นไหม จัมโบ้ก็สามารถต่อยอดได้ไกล เนี่ยครับบางคนก็เอาจัมโบ้เนี่ย ไปแปลงเป็นอีซูซุสามหกศูนย์ทั้งคันเลย คือแบบว่าเราเห็นเนี่ยเห็นผ่านไปเนี่ยเป็นอีซูซุสามหกแต่เราไม่รู้เลยว่าคันเนี้ยอดีตเคยเป็นจัมโบ้มาก่อน เห็นมาแล้วโหสุดจริงคันนั้นทุกคน เนียนจัดเลยครับรถช่างนัดเพชรบูรณ์ จัมโบ้โหสุดจริง ก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะขอไปรีวิวหน่อยครับผมก็จะขอเข้าไปรีวิวหน่อยชอบมากครับคันนั้น สุดจริงสำนักอู่ช่างนัดอ่า คันนี้ก็เป็นจัมโบ้เหมือนกันครับจัมโบ้ก็ภาษีก็ใหญ่ๆเป็นคนเลยครับจัมโบ้เนี่ยอ่า คันนี้ก็เอามาแต่งเอามา โอ้เอามา modify ใหม่สวยงามมากเลยคันนี้ อ่ะคันนี้เลยครับที่ว่าอดีตคือคุณปู่นะ อดีตเจ้าคุณปู่ นี่ปัจจุบัน กลายเป็นไอ้หนุ่มเด็กก้าครับ พลัง หก เอช อี สองร้อยสามสิบแรงครับ แล้วก็ชนกับเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ครับเป็นเกียร์เดิม แล้วก็มีสโลกลาง ช่วงล่างเขาท้ายนะครับ ล็อกกี้สองสี่ไหม ใช่ปะทุกคน น่าจะเป็นล็อกสองสี่ไหมเพราะว่าดูหัวเพลาเขาก็มันค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะ เนี่ยตัวดุมเนี่ยดุมก็ใหญ่อยู่ อันนี้ก็เป็นอีซูซุยกชุดเลยนะครับ ใช่ไหมน่าจะสองสี่หรือเปล่า เนี่ยครับ ดูกระซีเขาดิไหมสีส้มอยู่เลยไหม เนี่ยสไตล์หน้ายาวเลยครับ นี่ประมาณนี้เลย โอ้โห สุดจริงคันนี้ นี่นี่เวลาหน้าอ้อยเขาก็วิ่งอ้อยนะเวลาหมดอ้อยก็วิ่งดินต่อ เนี่ยกระบะนะครับกระบะก็ยังเป็นกระบะของหน้ายาวอยู่ เนี่ยสังเกตตรงนี้ ชัดเลยไหม อ่า สไตล์หน้ายาวเลยนะครับเนี่ยกระบะก็สไตล์หน้ายาวเลย นี่ตรงนี้นี่ก็คือแบบชัดมาก นี่ครับ เห็นครั้งแรกนี่คือแบบเอ๊ะเลยเออว่ากระบะหน้ายาวเปล่าวะแล้วก็เลยถามเขาก็ชัดเลยครับ คือทั้งกระบะทั้งตัวคัสซีเลย นี่คัสซีหน้าก็ปลายเรียวนะครับคัสซีหน้าปลายเรียวสไตล์หน้ายาวเลยนี่นะฮะ ชัดเจนแจ่มแจ้ง นี่นะครับล้อหน้ามีเนียม ยังรอเหล็กเก็บปลา แก้มกันชน โอ้โห หล่อมากคันนี้ หัวนอกนะครับหัวญี่ปุ่น โอ้ย สุดๆเลย คือมองไปนี่แทบจะไม่รู้เลยครับว่าอดีตคือหน้ายาว เนี่ยครับคัสซีหน้ายาวก็จะเอามานี่ครับเป็นกระบะไม้นะครับแผงข้างเขาเนี่ยแต่ว่าตัว ตัวพื้นเอ่อตัวคานก็เป็นเหล็กแล้วครับ เนี่ยฮะ เกียร์หกเกียร์สโลกลาง ตอนวิ่งดินเป็นไงพี่ตอนวิ่งดินพอได้ไหม
ก็ พอได้ครับ
ไปตามกำลังนะไปตามรอบมัน
ไปตามกำลังตามรอบเครื่อง
อืม จริงๆมันก็กำลังดีแหละแต่ว่ามันมันรอบช้า เอาครับพามาดูตอนที่กำลังขึ้นอ้อยนะครับ โหดูทรงนะ หล่อมาก เอ๊ะเหมือนท้ายก็จะสูงหน่อยนะท้ายก็จะกระดกหน่อย อารมณ์แบบหน้ายาวแบบเดิมๆเลยครับ โอ้แต่ทรงหล่อจริง คือเรามองอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่สังเกตจริงๆนะคือเราแทบจะไม่รู้หรอกครับว่าอดีตนี่คือรถหน้ายาวนะ อันนี้คือแปลงมาแนบเนียนมากครับ แปลงมาเนียนมาก เห็นไหมแล้วเขาทำยังสวยนะ รถรถที่แต่งยังสวยเลย โอ้กระบะไม้ยังรอครับ รถตัดก็นี่ครับตัดใบด้วยครับเพื่อให้ ลำอ้อยที่ตัดออกมานี่สะอาดสิ่งเจือปนน้อยครับ เต็มบับบับ นี่เจตันครับเอกลักษณ์เลยเสียงก็จะชิดๆหน่อย โอ้โหทุกคนวันนี้ก็แปลงยาวมากครับ ตอนนี้ก็ตัดมาประมาณแถวหนึ่งก็ทำท่าจะ เต็มแล้วครับไวมากครับแปลงนี้ก็ได้ เนื้องานค่อนข้างจะเร็วเลยครับจะสองร่องฮะ ล่อไปซะประมาณนัก ครึ่งกระบะแล้วครับ แหมแน่นอน ไวมากไวมาก อ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้แน่นอนจริงๆ คันนี้นะ ทำถึงมาก ยอดมากสายปั้นนะครับ โอเคเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ